หลายคนกำลังเตรียมตัวเพื่อรอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า บางคนเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยในการได้รับวัคซีน และก็มีอีกหลายคนเช่นเดียวกันที่กลัวการฉีดยา หรือที่เรียกกันว่ากลัวเข็มฉีดยานั่นเอง วันนี้เราจะมาคลายความกังวล โดยการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันเลย สำหรับตัวผมเองได้รับวัคซีนครบทั้งสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ โดยวัคซีนที่ผมได้รับก็คือซีโนแวคนั่นเอง ซึ่งไอ้วัคซีนซีโนแวคเนี่ยนะครับ เป็นวัคซีนเชื้อตาย ผลิตโดยการนำเชื้อไวรัสมาเพาะเลี้ยง แล้วทำให้เชื้อเนี่ยมันตายลง เมื่อนำมาฉีดเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายของเราก็จะตอบสนองแบบธรรมชาติ เพื่อสร้างระบบภูมิคุ้มกันในการต้านไวรัสโควิดนะครับ เข็มแรกของผมฉีดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ และเข็มที่สองฉีดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้ว ครบ สาม วัน นะครับสำหรับเข็มที่สอง ตอนนี้ผมก็อาการปกติดีทุกอย่าง ยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านสามารถกดไปดูคลิปประสบการณ์ในการได้รับวัคซีนและขั้นตอนการได้รับวัคซีนนะครับ โดยคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับ ทำไมเราต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนั้นสามารถลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของเชื้อโรค และลดอาการป่วยได้ ซึ่งส่งผลถึงลดอัตราการเสียชีวิตนั่นเอง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไอไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกวันนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นภาวะฉุกเฉินระดับโลกไปแล้ว เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อ ในวันนี้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้านคน และมีผู้เสียชีวิตถึง สามจุดสามเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว ก่อนหรือว่าหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ควรเตรียมตัวอย่างไร ก็คือ สอง วันนะครับ สอง วันก่อนฉีด และก็ สอง วันหลังฉีดเนี่ย ให้งดการออกกำลังกาย งดการออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ อย่างหนักก็ยกตัวอย่างเช่น พวกยกน้ำหนัก หรือว่าพวกใช้แรงเยอะๆ อันนี้ต้องงดไว้ก่อน และที่สำคัญต้องพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนนั้นนอนหลับเอาสัก หกถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ ยิ่งดี เพราะว่าระบบประสาทและก็ร่างกายของเราเนี่ยจะได้เตรียมพร้อมต่อการรับวัคซีน แล้วก็เตรียมพร้อมหลังจากรับวัคซีนมาแล้วนะครับ กินอะไรและต้องงดอะไรสำหรับวันที่ฉีดวัคซีนนะครับก่อนฉีดนั้นควรดื่มน้ำเปล่าเลยอย่างน้อย ห้าร้อย ถึง หนึ่งร้อยซีซี
ถึงหนึ่งพัน
สำหรับตัวผมเองวันนั้นผมดื่มไปถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเลยทีเดียวและที่สำคัญต้องงดชางดกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนผสมอยู่นะครับอันนี้หมายความรวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ต้องงดด้วยนะครับ ในการฉีดวัคซีนจะฉีดข้างไหนดีแนะนำนะครับการฉีดวัคซีนควรฉีดแขนข้างที่ไม่ถนัดผมถนัดขวาเพราะฉะนั้นผมก็ฉีดที่ข้างซ้ายนะครับเพื่อจะทำให้เราได้ใช้แขนอีกข้างหนึ่งได้อย่างเต็มที่โดยหลังจากฉีดวัคซีนแล้วสองวันควรหลีกเลี่ยงการใช้งานหนักของแขนข้างนั้นนะครับพยายามอย่าเกร็งแขนด้วยอย่ายกของหนักที่สำคัญอย่าบีบนวดเพราะว่าการบีบนวดจะทำให้เกิดอาการบวมหรือว่าแดงหรือว่าร้อนขึ้นมาได้นะครับ หลังจากฉีดวัคซีนต้องพักดูอาการกี่นาทีหลังจากที่เราได้รับวัคซีนมาแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่จะจัดให้เราพักสังเกตอาการอยู่บริเวณนั้นล่ะครับประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อจะประเมินอาการของเราหากใครมีอาการผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีสำหรับผมนะครับในการฉีดวัคซีนทั้งสองเข็มในวันนั้นและผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบรอบตัวผมเนี่ยในการฉีดวันนั้นไม่มีใครที่มีอาการผิดปกติใดๆเลยนะครับเนื่องจากการไปฉีดวัคซีนของผมในวันนั้นส่วนมากอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกันอยู่แล้วและต่างคนต่างก็สังเกตอาการซึ่งกันและกันด้วยนะครับ กลับบ้านมาแล้วมีไข้หรือว่าปวดแขนต้องทำยังไงดีถ้ามีไข้หรือว่าปวดเมื่อยปวดแขนมากชนิดจนถึงขั้นทนไม่ไหวเนี่ยให้รับประทานยาแก้ปวดในกลุ่มของพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมให้รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะครับและควรรับประทานห่างกันหกชั่วโมง ผู้ป่วยเบาหวานความดันควรงดยาหรือไม่ ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่เบาหวานความดันไม่จำเป็นต้องงดยาประจำของท่านสามารถกินได้ตามปกติได้เลยที่สำคัญท่านต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อเตรียมตัวในการรับวัคซีนนะครับ กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ทำยังไงดีนะครับสำหรับกลุ่มที่ต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ให้กินได้ตามปกติโดยมีข้อแนะนำก็คือภายหลังจากการฉีดวัคซีนแล้วให้ท่านกดบริเวณตำแหน่งที่ฉีดต่อไปอีกประมาณหนึ่งนาทีเพราะกลุ่มนี้จะมีอาการเลือดออกง่ายและก็หยุดยากกว่าคนปกตินิดนึงนะครับ เว้นระยะวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิด สิบเก้า เท่าใดนะครับในการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลายคนก็อยากฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบทั้งสองเข็มแล้วควรเว้นระยะห่างเพื่อจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับถึงจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ วัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สองคนละยี่ห้อได้หรือไม่คำตอบก็คือสามารถทำได้แต่ทางการแพทย์จะไม่แนะนำเนื่องจากเมื่อท่านได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยระบบจะทำการลงทะเบียนจองวันเวลาสถานที่และวัคซีนเพื่อที่ท่านจะได้รับวัคซีนเข็มที่สองนะครับให้ท่านไว้เรียบร้อยหากท่านเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยจะส่งผลให้ได้รับวัคซีนล่าช้าออกไปอีก การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มิได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวหากเราทำเพื่อคนที่เรารักทำเพื่อคนในครอบครัวและทำเพื่อสังคมอีกด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่ท่านรักได้รับทราบข้อมูลและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยท่านใดมีประสบการณ์ในการได้รับวัคซีนคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ